สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่ง นะเจอกันหลวงปู่ทวดยาวๆเลยล็อตนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดยาวๆไปเลย นะ เพราะว่าอะไร เพราะตอนนี้เนี่ยนะ มันมี เหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย มีข่าวออกมาว่านะ สองสามีภรรยาคู่หนึ่งอะนะ ไปงานศพไปงานออกจากงานศพมาแล้วโดนยิงถล่มด้วยปืนโอ้โหแล้วก็รอดคลาดแคล้วอันตราย โดยที่ในรถนะมีนะมีหลวงปู่ทวดนะประเภท นั่งนะนั่งอยู่บนรถอย่างเงี้ย คือเป็นรูปน่าจะเป็นรูปหล่อขนาดใหญ่อะ แล้วก็ไปวางไว้มันหน้ารถ นี่ก็สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เพื่อนๆบางทีเนี่ยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ท่านก็จะคุ้มครองให้เราเกิดความคลาดแคล้วพยันตรายต่างๆแต่แน่นอนนะที่เพื่อนๆรู้ข่าวหรือว่าได้รับข่าวสารกันมาตั้งนานก็คือว่า ในเรื่องนี้อันตรายเนี่ยนะ ความคลาดแคล้วข่าวเขาเรียกว่า ความปลอดภัยเนี่ย นะ ไม่มีตายโหงเนี่ยเขาพูดถึงเหรียญหลวงปู่ทวดถ้าใครมี นะครับเก็บ ได้ห้อยคออยู่ตลอดเวลาหรือว่าไปไหนแล้วเนี่ยนะ ไม่มีตายโหงอ่ะ นี่คือข้อมูลที่ ได้รับคำยืนยันจากมูลนิธิต่างๆที่เวลาเข้าไปเก็บศพ ในเวลาไม่มันเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรก็แล้วแต่นะจะไม่เจอ นะ คนที่เสียชีวิตเนี่ยห้อยพระ หลวงปู่ทวด เสียชีวิตก็คือไม่มีหลวงปู่ทวดน่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่มีหลวงปู่ทวดน่ะ มันก็จะมีข่าวบอกว่าเออห้อยพระอะไรหลวงปู่ทวดฉะนั้นแล้วนะครับ นี่สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่อะไรนี่เป็นสิ่งที่การันตีได้เลยว่า พระเครื่องที่ได้รับการปลุกเสกนะจากเกจิอาจารย์โดยเฉพาะทางวัด ช้างให้เนี่ยนะ ที่ออกจากวัดช้างให้รุ่นต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวดเนี่ย นะครับ ย่อมแสดงถึงอะไรย่อมแสดงถึงพุทธคุณอันสูงส่งนะ นะ และต่อไปเนี่ยผมว่านะสิ้นเกจิอาจารย์ยุคเก่าๆอย่างอาจารย์นองอะไรก็ไปแล้วอาจารย์พลท่านก็มรณะกันหมดแล้วล่ะนะ แล้วอ่ะต่อไปจะมีใครมาสืบทอดเจตนาในการสร้างพระดีๆแบบนี้ นะครับ วันนี้ผมก็เอานะเหรียญสวยๆสภาพดีๆนะมาแนะนำให้เพื่อนเก็บนะรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยที่ผมบอกอะ เลิกในการสร้างพระ ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะเหรียญรุ่นนี้เป็นปีน่าจะเป็นออกในปีกาญจนานะในหลวงครองราชย์ครบห้าสิบปีอะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นวันเสาร์ห้านะเนี่ยคือสิ่งที่บอกว่าเลิกในการที่จะมาสร้างพระถ้าเป็นเสาร์ห้าก็ยิ่งมีความเข้มขลังเข้าไปอีกเพราะอะไรเลิกนี้เลิกแข็งไงเลิกดีมากเลิกนะเป็นมหาเลิกอะจำไว้เลยนะเพื่อนๆนะถ้าไปเจอพระที่มันคำว่าเสาห้าเสาห้าเนี่ยนะเลิกวันนั้นน่ะเลิกเสาห้าถือว่าเป็นเลิกที่ดีมากเลิกนะแข็งหลายเกจิอาจารย์หลายสำนักถ้าเมื่อไหร่มีการปลุกเสกพระเครื่องเนี่ยถ้ามันมีคำว่าเสาห้าเสาห้าอยู่เนี่ยถือว่าสุดยอดละนี่คือเลิกนะพูดถึงเลิกในการสร้างแต่เหนืออื่นใดอะครับนะเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกท่านก็ดูด้วยนะพระเครื่องที่ท่านมีท่านก็ดูด้วยว่าเป็นพระอะไรแต่ที่ผมบอกอะอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยนะมันเป็นพระสากลน่ะเปิดปุ๊บใครก็รู้นะเป็นพระสากลคำว่าสากลคือรู้กันไปทั่วนะไม่ใช่แค่คนไทยนะครับคนต่างประเทศคนก็ยังรู้เลยถึงกิตติศัพท์กิตติคุณของหลวงพ่อฉะนั้นนะครับพระเครื่องท่านถึงมีราคาไงถึงมีราคาไงถ้าคนมีบุญนะนะครับมีกำลังทรัพย์เยอะๆเนี่ยผมว่าเก็บไว้เนี่ยให้ลูกให้หลานให้ครอบครัวใช้เนี่ยผมว่าโอ้โหมันสุดยอดเลยนะเป็นพระอันตรายเนี่ยหายห่วงได้เลยในเรื่องของความปลอดภัยอะนะครับคุ้มครองนะบางทีเนี่ยบางรุ่นบางนั่นขออธิษฐานจิตถึงท่านได้อ๋อขอท่านได้ด้วยนะอยากจะอยากประสบความสำเร็จอะไรก็อธิษฐานกันเพราะในแต่ละนะในแต่ละรุ่นในแต่ละแบบที่ท่านสร้างบางทีเขาก็ยังแยกเลยนะว่าเอออยากจะเป็นนะนักเรียนนักศึกษาคนใช้อะไรเจ้าหน้าที่ทำงานราชการหรือว่าทำงานตำแหน่งอยากใช้รุ่นไหนเห็นไหมมีรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะมีเลยอะรุ่นไหนที่เรียนหนังสือรุ่นห้าเหลี่ยมรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะมีเรื่องเล่านะครับมีข้อมูลอะไรต่างๆ แต่โอเคละ ผมว่าทุกรุ่นน่ะถ้าท่านอาจารย์ทิมหรือท่านอาจารย์นองหรือว่า นะเกจิอาจารย์ทางใต้และหลายท่านที่ร่วมกันปลุกเสกเนี่ยสุดยอดแน่นอนเพื่อนๆนะครับเนี่ยสิ่งอย่างนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้เก็บ แต่ที่บอกต่อแล้วว่าไอ้เก็บแล้วเราก็ต้องดูแลสภาพความสวยงามราคาให้มันสอดคล้องกับความ ต้องการให้มันถูกไม่ใช่ราคาถูกๆนะ ถูกกว่าเหตุผลที่มันควรจะเป็นก็พึงสังเกตได้ด้วย เพราะว่าพระหลวงปู่ทวดนะครับมีการปลอมไม่น้อยกว่าพระหลวง ฮะ พระหลวงพ่อเงินหรือพระเกจิอาจารย์ดังๆเยอะแยะ ปลอมขึ้นแน่นอนอ่ะที่ผมบอกอ่ะเมื่อมันมีความต้องการในด้านการตลาดเมื่อพระเครื่องมันมีราคา นะ เมื่อมันเป็นที่ต้องการของตลาด ปลอมแน่ๆ มันก็จะปลอมเป็นรุ่นๆไปรุ่นที่มีความต้องการสูงหน่อยก็ปลอมเยอะหน่อย เนี่ยอย่างเนื้อว่านอย่างเงี้ยเห็นไหมสองสี่เก้าเจ็ดโอ้โหเกินตลาดไปหมด นะแม้แต่เหรียญน่ะเหรียญดังๆเหรียญดีๆเนี่ย ยุคต้นๆของ อาจารย์ทิมสร้างอ่ะสองพันห้าร้อยมาสองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสาม สี่ ห้าไปเรื่อยเนี่ยถึงสิบเอ็ดน่ะ ปลอมกันให้เพียบเลย เพราะเป็นพระที่มีราคาไง ถ้าเมื่อไหร่ความต้องการตลาดมันสูงและราคามันนะที่แพงๆเนี่ยโหคนรีบก๊อปปี้เลย นะฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตให้ดีต้องมีภูมิคุ้มกันที่ผมบอกก็ต้องไปเรียนรู้ไปศึกษาหาข้อมูลให้มันได้ นะ เมื่อเราเข้าใจในเรื่องพื้นฐานของพวกนี้แล้วเนี่ย ในการเช่าหาหรือการเก็บพระเนี่ย นะครับ มันก็จะ ปลอดภัยมากขึ้นนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เพื่อนยังไม่สนใจเพื่อนยังบอกว่าซื้อตามคนเขาพูดซื้อตามคนเขาโฆษณา ซื้อตามออนไลน์ที่ต้องการขายผ้าถูกๆแต่เพื่อนก็บอกว่าเอ้ย นะมันคงรู้ไม่เป็นเนี่ยประมาณอย่างเงี้ย คนขายที่ผมเคยบอกแล้วว่าเขาไม่โง่หรอก นะ การขายพระโดยที่เราไม่ได้จับไม่ได้ต้องไม่ได้ดูสินค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีความเสี่ยงสูง นะสินค้าอะไรก็แล้วแต่ นะเน้นนะ ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ได้จับไม่ได้ต้องไม่ได้สัมผัสเราไม่ได้ดูด้วยตาของเราเนี่ย มันมีความเสี่ยงสูง นะ ขนาดว่าเราดูว่าเอ้ยดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกไหมเวลาเซียนเขาซื้อหรือคนที่เขาซื้อพระเครื่องเก่งๆเนี่ย เขาต้องส่องเขาต้องแกะเขาต้องดูดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกมันถึงเกิดความมั่นใจไง ขนาดเขาดูทุกวันนะเขาดูบ่อยๆดูมากกว่าเราอีกเขาก็ยังต้อง ดูให้มันชัดเจนฉะไหนเลยแหละเพื่อนๆไปเจอใน นะใน YouTube ในช่องที่มันขายของออนไลน์ใน Facebook Facebook อะไรอย่างเงี้ยเชื่อได้เหรอ ผมถึงบอกว่าเงินร้อยบาทสองร้อยบาทสามร้อยบาท เราไปหาพระแท้ๆพระดีๆราคาไม่แพงเก็บดีกว่าไหม นะมันเกิดประโยชน์มากกว่านะครับโอเคคลิปนี้ก็ นะเดี๋ยวมาดูกันว่า เหรียญลักษณะกายภาพเป็นยังไงให้เพื่อนๆดูนะนี่กระไหลทองที่สวยเลยนะ กระไหลทองสวยมากนะครับ ถ้าได้เจอเหรียญอย่างเงี้ยนะ เพื่อนเก็บเลยนะครับเนี่ยกระไหลทองสวย นะมีโค้ดด้วยเห็นไหมครับเนี่ยการต่อโค้ดการนี้ก็บ่งบอกถึงอะไรถึงบอกถึงความการควบคุมระบบการผลิตให้มัน อยู่ในกฎอยู่ในกรอบไงแต่ถ้าเมื่อไหร่พระไม่มีการตอกโค้ดตอกอะไรบางทีมันก็เฮ้ยเวลาเขาไปปลอมไปถอดไปอะไรมันก็จะเยอะง่ายกว่า แต่ถ้าเมื่อไหร่มันถอดนะ มันก็จะทำให้การปลอมแปลงเนี่ยมันยากนะเพื่อนสังเกตดูดีๆนะครับเห็นไหมฮะ ดูความคมชัดพื้นฐานของเพื่อนเก่งอยู่แล้วล่ะการดูเหรียญแต่ผมมาแนะนำให้รู้จักครับว่าเออกายภาพของเหรียญรุ่นนี้เป็นอย่างนี้ นะเจอแล้วให้เก็บเจอแล้วให้นิมนต์กับวัดท่านเลย นะเป็นของดีแน่นอนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมรุ่นเสาห้าเห็นไหมครับคำอย่างเงี้ย ถ้าเจอนะเพื่อนๆนะ ปีสามเก้าเห็นไหมครับนี่ก็ สามสิบปีแล้ว นะฮะออกในในงานพระราชพิธีของ ในตานี่ก็ตาของในหลวง รัชกาลที่เก้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นตาของราชการอะตากษัตริย์อะนะครับ ต้องขอพระบรมราชานุญาตนะเอามาใส่ในเหรียญในอะไรอย่างเงี้ยเท่ากับว่าที่ผมเคยบอกอะถ้าเมื่อไหร่มันมีตาสัญลักษณ์ของทางราชการหรือตาของ พระนามย่อภปรหรือพระนามย่อของ ราชวงศ์ต่างๆเนี่ยนะครับพิธีย่อมใหญ่แน่นอนนี่ก็เหมือนการพิธีใหญ่นะเหรียญดีพิธีใหญ่ไม่ใช่แบบว่า นะครับเกจิ องค์เดียวปลูกนี่หลายองค์เลยนะหลายองค์เลยนะครับที่ปลูกเสกร่วมกันเนี่ยฉะนั้นความเข้มขลังเพื่อนไม่ต้อง กังวลเลย มีแน่นอนได้ดีแน่นอนเจอแล้วให้เก็บ เจอแล้วให้เก็บนะนิมนต์ท่านกลับวัดโอเคสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเพื่อนๆสวัสดีครับ